แดงก็พูดนะคนเดี๋ยวนี้นะ น่าจะอยู่ในแกนเดียวกันหมดเลยแดง แล้วแดงอย่ามองว่าคนกรุงเทพนะคนก็ไปถ่ายเครื่องบินมาที่มันสวยๆทั้งนั้นเลยนะแดง
เด็กๆที่เขาไปเรียนมา
เดินนะแดงทำจมูกเชิดอยู่
พอไปกรุงเทพปุ๊บอะนะ
น่าเกลียดมากเลย
เด็กบ้านเราอะไปกรุงเทพปุ๊บ
ค่ะ อ่าใช่
ตอนที่เราก็ตีระฆังพรุ่งนี้นะครับ ตอนที่เรามาเดินที่เล่นตรงนี้ก่อนถึงก็บางวันที่โรงเรียนปิดถึงก็จะตีระฆังพรุ่งนี้นะเพราะว่าเป็นเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าเป็นตีระฆังนะครับพรุ่งนี้นะครับ ตอนแจ้งแจ้งนะครับ พรุ่งนี้ขอแจ้งแจ้งนะครับ พรุ่งนี้แจ้งนะครับเป็นกลางเป็นพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราจะตีระฆังพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าจะ เป็นที่ตอนนั้นก่อนที่เป็น ตอนที่อีกมาวัน4 โมง ตอนพรุ่งนี้ นะคะ